กวินภพฮักฮาร์ดนะครับ พัทรชนใจอยู่นะครับณัชพลวรรณศรีภูวเดชศรีสว่างธีรพัฒน์อุ่นดี อัฟฟานซับกลิ่นนะครับ
มาอีกแล้วท่านผู้ชมจ๋า ไม่ว่าจะเป็นกวินภพครับศรีสัชนาลัยหรือจะเป็นน้องภูภูวเดชศรีสว่างจากสุพรรณบุรีแชมป์ประเทศไทยครับ
หนึ่งสองสามมาเป็นกลุ่มดูที่โค้งที่หนึ่งครับมาดูที่โค้งที่หนึ่งใครจะฉีกน้ำออกมา
เปิดฉาก ครับ มาแล้วน้องภูอ้าวเกิดพลาดท่าเสียทีโอ้โห
ตัดในตัดในออกนอกยังไงยังยังที่หนึ่งอยู่ครับ
เอาคืนครับเอาคืน มาแล้วโอ้โหประสบการณ์ตรงนี้สอนกันไม่ได้ท่านผู้ชมครับทักษะในสนามนั้นต้องคิดเกมเองอ่านเกมเองครับ
นะครับแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มไปนะครับปั๊มไปปั่นไปปั่นไปปั๊มไปนะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายที่หนึ่งมาขาดนะครับ
สองศูนย์ห้า
ส่วนสองสามสี่ยังไงครับ
ครับ สองสามสี่ยังไม่แน่ครับโค้ชปุ๋ยครับ
ที่สี่แซงที่สามแล้วครับที่สี่แซงที่สามแล้ว
สมุทรปราการ
ไม่โอ้โหหน้าเส้นครับต้องดูที่ photo finish นะครับ
นี่แหละครับแม่น้องๆนั้นเรียกว่าฝีไม้ลายมือ